คำเตือน ทางช่องจัดทำคลิปขึ้น เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีแม่คุณยาย
สวัสดีค่ะ เฮาก็เจียวข้าวขึ้นมายาย <laughs> เมื่อย <laughs> จั่งใดน้อ เอาใหม่น้อ เด้อ จั่งใดน้อ ให้เลขลาวมาออกเลขใหญ่ 89 ก็คือคักแท้ <laughs> ท่านผู้ชมบ่จับไปกะ เดี๋ยวบ่ เบิ่งเด้ เด้ มึงว่ากูเว้าเอาบ่เดียว เบิ่งเด้ เด้ เบิ่งซอยกูแหน่ 89 น่ะ จั่งใดจั่งมาออกเลขอันนี้ ออกเลขใหญ่ เอาไปออกเลขอันนั่นเนาะ เลขลาวไปออกเลขใหญ่บัดนี้ 89 แหม เบิ่งซอยได้ไปหยัง
88
กูก็ยังว่ามันติดกัน ก็ยังว่าเฮ็ดจั่งใด กูก็ยังเว้าอยู่
โอ้ย 93 นี่มันเสียดายแต่ยายเนาะ เอ้า เอ้า ตามต่อนะคะ 17 18 18 ยาย
โอ้ย ยายสูตร เขียนสูตรไว้อยู่
อ่ะ มา ยาย
เขียนไปหัวเลย เขาแล้วมันบ่ได้ยากดอก มีแต่ถ้าเขียนสูตรเอาเฮา เดี๋ยวมาทางที่ตัวนั้นมันแดดลูกก็มาสิ มาวางห่มสิ ห่มมัน ห่ม หวยลาวพัฒนามาที่ อันนั้นมันแดดส่อง
ค่ะคุณยาย อ่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมคะ สูตรหวยลาวพัฒนาของคุณยายนะคะ ท่านผู้ชมคะ ส่วนสูตรยาวก็เข้าในสูตรนะคะ ก็ขอโทษขออภัยนะคะ อ่ะ ที่ไม่ได้จับให้ อ่ะ ตามต่อนะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรตรง
ตัวหนังสือบ่งามเลยท่านผู้ชม เฮ้อ วันที่เท่าใดก็คือเด้
วันที่ 18 ค่ะ
กูได้เฮ็ด คุณยาย วันที่ 18 เออ ได้เฮ็ด 18 ที่บ้านบ่เฮ็ด 18
ค่ะ วันที่ 18 ก็พอแล้ว เขียนแค่นั้นแหละ
<laughs>
เขียนแค่นั้นแหละยาย เออ
วันที่ 18
น้ำหมดแล้ว เดี๋ยวบอกยายตึงเอามา
เอาแม่ เฮียนกูก็ยังหลายอยู่ เฮ็ดผลออก เขียนผลออกก่อน บ่ได้ฟ้าวดอก ผลออก 78
อ่ะ เขียนเลยยาย
สูตรหางมา สามตัว
ใช้แป๊บเดียวโทรศัพท์ร้อน ค่ะคุณยาย เลข 3 คุณยายคืองามแต่
เนี่ย หมึกใหญ่เบิ่งแหน่ มาใหญ่ตัวใหญ่แท้นี่ มาเด้ คือใหญ่แท้ นี่แหม เพิ่นเห็นอยู่ดอกเนาะ เลขชนกันหลายอยู่เด้ จับขึ้นจับลงเนาะ ต้องจับ นี่ นี่ เห็นบ่ จับขึ้นจั่งซี้ล่ะ เด่น 3 จับลงมา เด่น หาตัวเด่นกันเด้อบัดนี้ 9 รอง 2
ค่ะ อ่ะ ย้ำตัวเลขนะคะในชุด ในชุดบนนะคะก็มี 90 นะคะ 23 56 14 นะคะแล้วมาดูสูตรล่างนะคะ 89 มาอีกแล้ว 89 12 45 03 นะคะแอดเลขขายเกือบสื่อนะคะ 89 2งวดละ
มานี่ นี่ก็03อันนี้ก็ 03นี่เลขส้นกัน
อ่ะ คุณยายให้เด่น 9 รอง
เลขส้นกัน
2 นะคะท่านผู้ชมค่ะรอบนี้นะคะแล้วก็เจาะเน้น 18 03 29 41 25 นะคะใครชอบชุดไหนก็จับปีดเลยนะคะทั้งหมดทั้งปวงนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ไปวิเคราะห์ไตร่ตรองเป็นแค่เพียงแนวทางนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเนาะ